พี่หลวงครับ ผมผิดไปแล้วครับ
ผิดเปรตได้ชนเต็มๆ ยังว่าผิดเลย
พี่หลวงเจ็บตรงไหนบอกครับ ลอกตรงไหนเดี๋ยวผมพาเข้าอู่ทำสีครับ
แล้วรถมึงอะ
ไม่พรือ ให้น้ำเกลือสัก 3 วันก็วิ่งรอด
อ้าว ใครใบกูเลย มึงรู้ไหมว่ากูใคร คนเรากว่าบ้าน การที่ขับรถชนเพื่อนต้องสืบก่อนว่าคนที่เราชนเป็นใคร มันก็ได้สืบอยู่นั่นนะ มันแต่ทะเบียนบ้านอยู่คนที่ชน มึงรู้นะกันเกณฑ์ตายโหงถึงก็แล้วมึง มึงรู้ไหมกูใครอะ
พี่หลวงชื่ออะไรไม่ทราบครับ
หนูนุ้ย ปัตตโน พรรคพวกนายกไพ ธรรมดาจะเบอร์ไหนอะกู พรรคพวกกูนายกเทศบาลหาดใหญ่ มึงรู้ไหมนายกไพกับกูสนิทกันแค่ไหน นี่ถ้าแกรู้ว่ามึงชนกู ป่านนี้เป็นเรื่องแล้ว มึงรู้ไหมนายกไพกับกูสนิทกันรักกันขนาดไหน กูติดราง 3 ปี นายกไพเคยไปเยี่ยมสักคนไหม ไม่มี โอ้โห เห็นมาย่ออยู่ เพราะฉะนั้นอย่าหรอย ก็อย่ากู เนื่องจากว่าเช้าๆ นี้คนที่ออกทำงานกันแล้ว คนที่ต่อสู้ชีวิต เขาบอกว่าเงินทองหายากเต็มที พอหายากแล้วเราต้องรู้จักประหยัดในการใช้จ่าย หันบ้านกูลูกอดมึงคิดแล บ้านสูแกงไรวันนี้ว่าเช้า ก็อย่าสู้นะ บ้านเราก็มาไม่ยังพอทำกินกันอยู่ได้ บ้านสูเมืองแกงไรวันนี้
แกงเห็ดแครงครับ ที่บ้านพอดีได้เห็ดแครง
ทำพรือได้เห็ดแครง
ดักกัด
เห็ดแครง พ่อมึงดักกัดหนู
ทำพรือก้อนยางลอยมาติดมันติดทำพรือไหม สองก้อนได้ทีก็มากินแหละสุดยอด
พอได้กิน
ครับ
นี่พูดถึงเรื่องเรานี่คนจนบางทีไปทางการเงินมันตกลอกหน่อย แต่สำหรับคนที่พออยู่พอมี มีเงินทองนี่ระวังให้ดีตกลอก นี่ก็เห็นจ้าวันก่อนมึงไปอบรม ก็อบรมอะไรเต็มหน้าสนใจมาถึงลองเล่ากูฟังเลย คือตอนนี้ภัยทางการเงินมันรุนแรงแล้วมาได้หลายทาง แต่แรกจะมาถ้าโจรนี่มาลักเบี้ยหรือมาปล้นเรา ปล้นเอาวัวเอาควายเอาของที่มีค่ามีทรัพย์สินของเราทั้งหมดนี่ แต่แรกมันต้องมาทางรถ หรือไม่ก็มาทางเรือ หรือไม่ก็เดินมาว่างี้มาถึงเรารู้ได้หลังที แต่เตรียมโย โจรนั้นมันปล้นทางอากาศ มันมาทางอากาศ โจรมันบินมา อ้าว มันนี่บินมาพลุ่มนกคุ้มหรอก แต่มันมาทางอากาศ ก็เรียกว่ายุคสมัยนี้การสื่อสารมันรวดเร็ว การปล้นกันได้ไง ปล้นเบี้ยกันยุคสมัยนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก ไลน์ โทรศัพท์มือถือนี่ส่วนสำคัญที่สุด นี่กูไหม กูใจก่อนจ้างนะ กูโทรศัพท์มึงนี่ มากูตกจ้างกันเนี่ย
วัดพระกริ่มมีงาน 10 คืน เนื่องจากทางวัดของเรามีงานฝังลูกมุด
อ๋อ
ให้ญาติโยมนำเอาพร้าวคั่วไปคนละสองถุง
เอาไปไหนอะครับ
ยำลูกนิมิต
อ้าว เห็นไหมยำลูกมุด
ลูกมุดฝังจะแล้ว ดีใจโยมมาวันนี้ โยมชื่ออะไรอะ
ชื่อหนูนุ้ยครับ
ไซไม่หนมาวัดเลยวันนี้
ฮะ พอดีผมตกคดีแต่เดือน 10 นู่นครับ ตกเสีย 8,000
ใช่
ไปชิงเปรต อีสาวอันย้อมผมสีทองมายืนอยู่ข้างร้านเปรต ผมนึกว่าลา ผมหยุมพาเข้าบังกะโล ตกเสีย 7,000 คดีสั้นลาครับ แค่ตาย
อาตมาว่าอีรับนักร้องหลายคน
ดีแล้วนะ
พอดีอาตมาเดินมาพบกุญแจรถ ไม่รู้ของใครทำหล่น ให้มารับไปด้วยนะโยม ดอกแจรถมีที่ตัดเล็บกัน อาจารย์เล็บยาวไว้ตัด แต่ไม่รู้ตัดกลัวเป็นเหตุ รู้ใครตัดมั่งแล้ว
อร่อยพ่อหลวงนี้
อาจารย์ไปก่อนนะโยม
ครับ โชคดีอาจารย์ มาแล้วนิมนต์สักเพลงดิครับ
พระก็ไม่ให้ร้องเพลง พระร้องเพลงไม่ได้ สวดได้ คนที่ไม่ใช่แขวนตามแทนทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นอก ต้องยกออก เช็คเรตติ้ง เช็คเรตติ้ง มหาลัยวัวชน
ลูกห้อง มันนรกตั้งจอแล้วกู เห็นเปล่า หันมึงตีกลองได้ ร้องเพลงอะเป็นไหม ร้องเพลงกันไหน ร้องกันตีกันกูร้องไม่ทันกูออก ร้องเพลงได้ตาร้องกันหูละ พอลองเล่นสักเพลง ได้ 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 โอ้ย ว้าว วิ่งไง วิ่งไง ว้าว วิ่งไง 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 ว้าว วิ่ง ว้าว วิ่งไง ใช่ กลาง เปรตไรใกล้อดแม็ก นักร้องเสียงตัวน่ารัก ร้องไปนั่นแหละก็มีกว้างหลัก นักร้องเสียง
ไอ้ยา ไอ้ยา กูแม่นไหมหรอก
มันนี่
ไอ้ยา ไอ้ยา ต่อเดี๋ยวเวลากูทำครอมึงเดี๋ยวมึงทำให้กูกันนะ
ใช่
กูแหละกูคลอมึงแล้วมัน คนอื่นก็ลุยไม่ชวนเนี่ย แม่ง เนี่ย ก้มลงก้มลงคุยทำคลอไอ้ก้มลง ก้มลงเลยก้มลง ก้มได้แบบนั้นหรอก้มมาดี ดีก้ม เออนั่นแหละก้ม มึงอยากก้มแรงแหละกูปลื้อทำถึงหรอก ให้ไหมตายไหม เออนั่นแหละให้
ไม่รู้หม้อบาว่ากูควรแล้ว
ตั้งใจนะกูทำคลอให้นะ คุณเป็นคลอน้องทำใจเป็นสมาธิอย่าไปคิดไรนะ
ครับ
เอออย่าคิดไร2 บวก 2ได้เท่าไรหรอ
ได้สี่ครับ
กูบอกเลยว่าอย่าคิดไรตื้อแล้วอ่ะมึง
ไอ้ไรบานัดแล้วที่กูพี่ดิ ใต้ห้องเกิดเดินได้ที่แล้ว โบแก่ไต
ตั้งใจตั้งใจหมดทำไม ว่ามือการทิพนิ้วจอตายอยู่กิ้วและเจงเคยไปเลียดมูคนเป็นโครก็ตันเนย พระพายไว้ไว้ปันมาไหว้พระพรหมพระยมพระการจิตวิมานทั้งสี่หน้าว่าโครดีให้ออกไปโครร้ายให้เข้ามา ว่าโครดีออกไปโครร้ายให้เข้ามารู้ ไปลูกค้าเกิดขึ้นแก่ตัวมานี้ สิ่งใดเป็นสิ่งดีอยู่ในตัวข้าพเจ้าวัดจ้องปันกาวเกิดขึ้นในตัวมานีพายุแกมีปัดปาในมานีจิบไม้กุมาริมาอะไรก็ดีออกไปก็ได้เข้ามา ยังชั่วไม่เนาะ
เออเจ้าว่าโบขึ้นกันนะนั่นได้ตายโอ่งกับกูน่าได้โยน่าได้โย
ใช่แล้วหรอกใช่โอ้ยโอ้ย
ไม่ปักร้องขึ้น
โอ้ โอ้ย มาถึงก็ทุบเอาตีเอาไม่ถามเรื่องสุขภาพเลยสักคำ
มึงทำแค่ซอยเลยทำแล้วรู้สึกบายใจ วันสุดท้ายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
อ๋อ
ใจอ่ะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาหยีก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในกางเกงเอือกทีไรมัน คันไข้ทุกที
ทำไมถึงได้คันไขเลยครับอาจารย์เป็นสัง
เพื่อนว่าได้เพ เห็นรถเพื่อนว่าไกวหน้าเสียเห็นได้เพเห็นว่าไกวตายเพื่อนเสียอะไรก็เห็นคาดอยู่มาเลยเห็นไหม พันนั้นเพคนเรากัน กูไม่อยากพูดแต่พอพูดแล้วมัน ไม่บายใจเลย คำว่าปูนแก้วกับผมมันเอาแต่ไม่ใช่ตีแบงแต่ผมฉลาดว่า
นายเปียกฉลาดว่า
พระเจ้าค่ะตอนที่ขึ้นปอร่องนั้นผมได้เป็นหัวหน้าห้องตั้ง7 ปีนั่นท่านอย่าลืมนะ ปูนแก้วได้เป็นปีเดียวก็หยิกขึ้นปอร่ามเสียไม่เหลือเปลือ
แข็งแล้วเลยมึง ไงเจมปอดร่อง ตอกอีไตอย่างเบลือเลย
หิวปันนั้นตั้งเพ นี่แสดงว่าตอนนี้ลูกได้เรียนหนังสือบ้างไหมนายเปียกเรียนทุกคนลูกผมมัน คนเรานี่ไม่มีสมบัติไม่มีเงินทองไม่มีหน้าไม่มีรายเราให้ได้แก่การศึกษา เราให้ไหนให้หน้าลูกมันใกล้เสียพอเราตาย แต่วิชานี่โจรมันปล้นไม่ได้
ถูกแล้ว
นั่นแน่
แต่ตึงลูกอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ละแห้ง
คนผี
คนผีไปเป้ารถเตโรงพักภูเก็ตไหมครับที่
ลูก
ครับ ยุ่งอยู่
ออกไหมครับที่
ไม่ใช่ตีจังว่ายังจ้องโรงเลย
ร้อยลูกนายเปียก แสดงว่าเรียนหนังสือตั้งเพ
แน่นอนนะ
เรียนเก่งไหมอ่ะ
เล่พอมันด่า
อ้วมดอกจ้องหัวควันเนอะ เรียนหนังสือที่ลูกเรียนเก่ง
รู้เพราะมันไม่ใช่โมทุกคนแหละเกรดเฉลี่ยกี่แหละ 3.8 ตัว
ลูกคนเดียว
สี่คนรวมกัน
อ๋อ ก็ไม่ใจชอบตีหลักกรอกไอ้บ้า เคยเก่งก็เก่งไม่ใช่มันหลงของเดี๋ยวว่านตั้งจุก เบลอจุนแต่ทำไมบัดจี้ นูปีเอจันตีปาบก็มาแล้วทีนี้ มึงแรงเลยต้องให้กำเกรงใจ
ก้อยนายปุ่นแก้ว
เอจันติภาพ ศิลปินเพื่อชีวิตตำนานของภาคใต้มาแล้วพี่น้อง มานั่งให้กำลังใจแล้ว เพลงแรกแล้วก็เปียกเทวัตก้อง เอจันติภาพ
บอกให้ตำแตงแล้ว
ไอ้ไรเหรอ
แต่ไม่รับผิดชอบเล็กนู้หาดใจ
เพลงไอ้ไร เจ้าร้องไป เพลงไอ้ไรเพลง
เพราะนั้นถือว่านายผู้เปียกนี่ลูกได้เรียนหนังสือทุกคน
พระเจ้าค่ะ
โอ้ ช่วงนี้เงินทองหายากถ้าลูกเรียนโรงเรียนรู้ เอาเบี้ยกาเติมมาไหมถ้าเรียนโรงเรียนบ้านเหลาห้านก็ไม่มีทำนี่คือมาตรฐานของประเทศเราเดือดร้อนเพียง แล้วตั้งในช่องให้ลูกเรียน
ผมไม่อยากยุ่งเลยแล้วพัวมันร้องเองเพ่
พอลูกเจ้าได้พัวแล้ว
แล้วคราวก็อยู่โลก
คนเราไม่นี่ไม่ใช่อยู่ร้อยว่าปีมันแต่แรกที่โอ้โหกันเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ตายวันไหนเคยทำรู้
ได้พวกหมดแล้ว
ได้พวกหมดแล้ว ตอนนี้เรียนหนังสือตอง8 เดือนแล้ว
อ๋อ แกจบแล้วไหม
แกเกิดแล้ว
แกรู้